ต้องบอกว่าอีกนิดเดียวอ่ะ เลี้ยวเข้าไปทางทองหล่อแล้ว
อืม
ถ้าร้านรับโทรศัพท์ก็ได้ไปแล้ว
จริงโทรไปหาร้านแล้วค่ะคือมีร้านในใจแล้วด้วยแล้วก็ ไม่ไป
เขาไม่รับเท่านั้นแหละ
เขาไม่รับก็
กลับรถเลย
ยูเทิร์นกลับบ้านเลยค่ะ Baby Harry had dinner already ค่ะ Hammer and Harry had dinner already ทางนี้อยู่แถวช่อง3จ้าอ้าวยังอยู่ช่อง3อยู่เหรอ ทำไมคะรถติดเหรอ
นอนรอพรุ่งนี้เลยเหรอ
แต่พี่ย่ายังไม่ถึงบ้านเลยด้วยซ้ำเมื่อกี้คุยกับยาย่านะคะนางบอกว่ายังไม่ถึงบ้านเลย
อืม
ชอบพี่ทั้งสองคนมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไหนพี่หมากนี่ไงพี่หมากกินข้าวอยู่
ดูดีไหม
กินสลัดแต่ <laughs> นี่แฟนคลับให้มาค่ะทุเรียนทอด
ดูดีไหม
อร่อยไหมคะรีวิวหน่อย
คือไม่ได้กินทุเรียนทอดมาเรียกว่า5 ปีได้นะ
เวอร์
จริง
จริงเหรอ
ไม่ได้แตะเลย
เขาไม่กล้าแตะเลยเพราะว่าถ้าแตะนี่คือหยุดไม่ได้
เมื่อกี้แตกมาในรถแล้วเมื่อกี้แตะเปิดมาแล้ว มันหยุดยากจริง มันแล้วมันแบบหวานมันหอมมันกรอบเนี่ย
หล่อง่ามีคนบอกว่าปีหล่อ
เอาทุเรียนไปหนึ่งชิ้น
วันนี้ happy มาก MK พันทิพย์ กินชิเซนชาบูอยู่ค่ะอ้าวเหรอ
เฮ้ยจริงป่ะเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วนะ
เออเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
เมื่อกี้หนึ่งในช้อยส์ก็คือชิเซนชาบูนะครับ
ใช่
นี่แฟนคลับให้มา
ใช่
นี่แฟนคลับให้มา
ซึ่งกินอยู่เมื่อกี้คิมกินฝรั่งอยู่นะคะเพราะว่า พรุ่งนี้จะต้องไปกินหนัก
อ๋อใช่
วันนี้ก็เลยจะ เบา
ร้านพี่อ่ำนะครับร้านคั่ว
ๆอืม
ผลไม้ พร้อมทาน
เมื่อไหร่จะมีข่าวดีคะ ข่าวดีเต็มเลยปีที่แล้วอ่ะ อืม ไม่ได้ใส่แว่นนะจ๊ะจะมองไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ ต้องใกล้ๆนิดนึงนะคะ <laughs> ขอโทษสำหรับสายตาค่ะ กินฝรั่งอยู่ค่ะ กลับแล้วถึงบ้านแล้วค่ะ
อืม
ปีใหม่ยังไม่มี plan จะไปเที่ยวไหนเลยค่ะ แต่คริสต์มาสมีไป LA พี่เคพี่ค่ะไม่ไปยิมหรอ เมื่อเช้าไปตีเทนนิสมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เลย ข้าม
เจอกันที่ยิมพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เขาไป เคิร์ฟจ้ะ
อืม แต่ตอนเนี้ย เจอกัน ในซองทุเรียนครับ
ไม่มานั่งนี่มัน จะได้มาช่วยเขาอ่านคอมเมนต์ด้วย คุณคิมทานฝรั่งค่ะ ฟิตมาก
เป็นไงครับวันนี้ที่งานใครได้ไปงานบ้าง ใครได้ไปงานบ้างส่ง รูปมือมาหน่อย ยกมือหน่อย งานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
งานวันนี้เป็นยังไงบ้าง เรา happy ดีเนาะ
happy happy
เฮ้ยอะไรคะตา
กากเพชรนี่ผมค่ะ
เอาเหรอ
ผมแทงเข้าไปค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
ผมมาแทงตา ดูอยู่ทางบ้านค่ะอากาศสบายดีมาก เนาะอากาศมันไม่ได้ร้อนเท่าปกติอะ
อืม
สนุกมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังมีงานอีก4 วันเนาะ งานเซ็นปฏิทินช่อง3รู้สึกว่าเราเพิ่งไปเซ็นมาเองอะ
อืม
รู้สึกว่าปีนี้ผ่านไปเร็วมากเลยอะ เพิ่งเซ็นไปเองจำได้ว่าแบบ จำได้ด้วยว่าใส่ชุดอะไรแบบว่าเป็น แจ็คเก็ตสีดำ พี่มามีละครอีกไหมคะ
เพราะฮะผม ยังดูอยู่ครับ แต่ อย่างอื่นมีให้ติดตามแน่นอนครับ
งานบอลจะมีมาอีกแล้ว
งานบอลจะมีมาอีกแล้วไหวกันหรือเปล่าแฟนคลับ พร้อมกันหรือเปล่า เป็นไงอยากขึ้นสแตนกันไหมครับ
มีใครอยากขึ้นสแตนไหมคะ พี่เห็นผมหลอนสีนี่สวยมากขอบคุณค่ะ
โอ้ยต้องหยุดละ
แก่แล้ว
แก่แล้ว
บ้านหมากพันทิพย์
คนแก่หมดแล้วนะครับ
ไม่ไหวได้ไหมเอ้ยไม่เคยท้ออ๋อ เสียงเป็นยังไงดีคะ เอกฉันท์ไหมพร้อมมากค่ะเอกฉันท์ว่า
พร้อม ไม่ไหวแก่แล้ว
<laughs>
<laughs> เข้าใจครับเข้าใจเลย
เข้าใจมันเป็นคือเดือนที่ร้อนมาที่สุดด้วยนะ
อืมเข้าใจมากๆอืม
ช่วงที่เขาจัดอะ พี่คิมมีละครอีกไหม จริงมีค่ะแต่ว่า ไม่ถ่ายยังไม่ถ่ายค่ะ พี่คิม อ่านจะดีใจมากพี่คริมนะคะพี่คริมอ่านแล้วจะดีใจมาก อ่านแล้วค่ะ ไหวค่ะอินโดนีเซีย ค้างอ้าวค้างเหรอ หรอ ก็ 5G อยู่นะ
อืม
ขอบคุณค่ะแฮร์รี่นอนหรือยังยังไม่นอนนะคะเมื่อกี้เพิ่งไปโวยวายมาแฮร์รี่ Hi baby
Harry Hi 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 Hi
Hi baby เดี๋ยวให้ดู แฮร์รี่
Hi Hi
อยู่นี่
ไงครับ
เนี่ยเรียบร้อยขึ้นนะคะ
Hi Hi
เรียบร้อยขึ้นเยอะมาก
Good boy Good boy Good boy Good boy
นั่น พี่เมอร์เดินไปไหนน่ะ เดินไปไหนน่ะหางหมู
จะกลับแล้วเหรอ จะกลับไปนอนเหรอเมื่อ Good boy Good boy
พี่โบ See you tomorrow
พี่โบไปเคิร์ฟเหรอ
ใช่พรุ่งนี้มีพี่โบ
โชคดีนะ ขอให้โชคดีครูกอบัวป่ะครับ
น่าจะกอบัวนะ
โอ้โห
ใช่ป่ะ เอ๊ะไม่ใช่กอบัวป่ะวะพี่ไปไหม
ไม่ไป
<laughs>
พรุ่งนี้ไปตีเทนนิสค่ะ โอเคครับ
พรุ่งนี้ไปตีเทนนิสอ๋อพรุ่งนี้ไปตีเทนนิส ส่วนดิฉันจะไป curve นะคะ I have dog like hammer small but spicy. <laughs>
<laughs> Spicy?
No, not กอบัวอ๋อ not กอบัว
อะไร
Tell him to come.
No,
He has a fitting.
I have plan.
He has tennis. He booked tennis and then he has a fitting and then after fitting he has,
We have
oh, we have dinner.
dinner and we have work at night. I have to work.
พี่คิม ขอดูเล็บหน่อยนี่จ้า สีแดงนะคะ
ทำไมถึงทำสีแดงครับขอถามหน่อย
เขาก็ทำแค่นี้บี
อ้าว
สีแดงไม่ก็สีนูด
อืม
ขาวใส เบจอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็แดงไปเลย ไม่เคยทำสีอื่นอะ
อืม
อยากรู้ว่าปกติแชร์ plan การใช้ชีวิตกันไหมคะความรักน่ารักอบอุ่นมาก
โอ้โหโอ้โห good boy
<laughs> plan การใช้ชีวิตกันไหม
แชร์ไหมเหรอ
เออแชร์ไหม
สมัยนี้มัน พูดยากครับมันเป็นวิธีของใครของมันอะเนาะ เราแนะนำไปมันก็ต้องเอาไปปรับใช้กันเองแหละเนื้อออกปะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หมายถึงการใช้ชีวิตอะนะ
ตอบตรงคำถามไม่น่า
ก็เขาบอกว่าเขาแชร์
<laughs>
plan การใช้ชีวิตไหม
อยากรู้ว่าปกติแชร์ plan การใช้ชีวิตกันไหม
ปกติแชร์ไหม
ก็แชร์นะก็อยู่บ้านเดียวกันก็ต้องแชร์อะวันนี้
ก็แชร์อืม ฮะ
แชร์กัน
อ๋อหมายถึงว่า เขาอะถามเราว่าเราแชร์ให้คนอื่นฟังไหมหรือว่าเราแชร์กันและกัน
I don't know
อ่างง
คำถามงงค่ะ
ข้ามข้าม
เคลียร์คำถามหน่อยนะคะ
ต้อนรับคริสต์มาสอะไรไม่รู้ไปแล้วผ่านไปแล้ว
<laughs> อันไหนอะต้อนรับคริสต์มาสเลยค่ะอ๋อ
อืม
ไม่มันเป็นสีจริงๆมันเป็นสีของ fall
อ๋อ
ก็คือ ก่อนหน้านี้มันเป็น fall ใช่ไหมตอนนี้กำลังจะเป็น winter ซึ่ง
Falling
winter จะทำสีอะไรยังไม่รู้เลยค่ะ
What if I'm down
หาแฟนได้ที่ไหนคะพี่แอปหาคู่เลยจ้ะ
I'm down
ไม่รู้เหมือนกัน
If I'm someone you want to talk about
You guys look super tired ไปนอนไหม ยังไม่ถึงเวลาค่ะเนี่ยเดี๋ยวอีก3 นาที
I'm falling again, I'm falling again, I'm falling
3นาทีส่ง คุณเขาไปนอน เวลานอนของเขาก็คือ 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ซึ่งเราก็ต้องนั่งอยู่อย่างเงี้ย นั่งไปไม่รู้จะทำอะไร
รอส่งไงรอส่ง
รอส่งลูกชายเข้านอน
ลูกชาย อ๋อ
อยากจะไปส่งด้วยกันไหมเนี่ยอีก2 นาทีจะต้องส่งแฮร์รี่เข้านอนแล้ว ปกติเราจะแบบถ่ายคลิปไว้ตลอดล่าสุดก็ถ่าย ตอน9 เดือน เนี่ยเพิ่งครบ9 เดือนนะคะ เรียบร้อยไหมล่ะ เป็นไง
ไงงงที่งงที่
บัณฑิต
หืม
เพิ่งจบใหม่ก็จะน่ารักเป็นพิเศษ
Good boy Good boy
เห็นไหม
แหมมันน่าภูมิใจจริงๆ
มันน่าภูมิใจไม่เสีย แรง
Good boy ตัวหอมมาก
โอ้โห ดีไปหมด
โอ้โห
อัปเดตบ่อยๆนะคะไลฟ์ IG น้องหมาเยอะมาก โอเค จะพยายามนะคะ ตอนนี้ถ่ายไม่ทันมีทั้ง งานทั้งคอนเทนต์ทั้งส่วนตัวทั้ง หมาเต็มไปหมดมีให้ถ่ายทุกวัน
เต็มไปหมด How old is baby Harry? He's 9 months.
9 months. 9 months, but he's very big. He's a big, big baby. He's 35 kilos now.
From Philippines. Mabuhay.
My Ways of Life ก็คือหนังละครป่ะ
นคร
มีต้องมีชุดบัณฑิต <laughs> เลี้ยงบัณฑิตไหมคะ ยังไม่มีค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะพาเขาไปเที่ยว
ใช่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพาเขาไปเที่ยวแล้วค่ะ พาไปเที่ยวตจวนะคะ
อืม
เป็นครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกัน
ดูซิว่าจะ วิ่งเตลิดเปิดเปิงไหม
เราอ่ะจะเหนื่อยกันแค่ไหน
อืม
ไม่ลองคาเฟ่ก่อนด้วยนะจ๊ะ ไปต่างจังหวัดเลยจ้า
อืม
อะไรอะ สายตาคือแบบ ขอโทษจริงๆ
เออจริงต้องแบบหลีตาอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
คือจะเอามาเข้ามาใกล้หน้าก็กระไรอยู่นะฮะ กลัวคนเข้ามาใหม่แล้วตกใจ วิพี่บอยปกรณ์โอ้ยหายหน้าหายตานะคะ
รำคาญจัง
<laughs> ทนดูหน่อยนะจ๊ะ <laughs>
คิดถึงพี่คิดถึงคิดถึง
หายหน้าหายตาไปเลยนะ
อืม
หุ่นดีอยู่คนเดียวไม่บอกใคร
เอ อ
โอ้
อืม
เฮ้ยพี่โอมา พี่โอทำไมวันนี้ไม่มาครับ
พี่โอมาพรุ่งนี้ดิครับ
วันนี้นึกว่าจะได้เจอพี่โอเลยนะเนี่ย พี่หมากหล่อจังครับพี่โอบอก
พี่โอหล่อมากครับ
คิดว่าวันนี้จะได้เจอพี่โอนะ
พี่โอไปพรุ่งนี้แท็กมือกัน อากาศดีพี่ช่วงเนี้ยแต่ว่า ใหญ่เข้านัดเช้าเหมือนกันเนาะนัดแบบ7 โมงอะไรเงี้ยจะเย็นกว่านี้อีกนะ แต่
นัดเช้าเหรอ
อืมนัดสัก7 โมงอะ
โอ้ พี่โอบอก bye bye ฉันไม่ตื่นหรอกจ้ะ
นัดสัก7 โมงแล้วก็แฟนคลับก็ไปตั้งแต่ตี 1อ่ะ โอ้ไม่เอาไม่เอาดีละเวลานี้ละ
7 โมงหน้ายังไม่ตื่นเลยค่ะ
อืม ต้องมีคนหลับ อืม
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อ๋อพี่เมอร์เราไม่ดี
อ๋อหมาย
อ๋อ นั่นไง
กระดูกกระดูก
พี่เมอร์กระดูกไปแล้ว พี่เมอร์ขโมยกระดูกแฮร์รี่ไปแล้วครับ คุณผู้ชม นี่ดูนะคะ แล้วตอนเนี้ย ก็คือ แฮร์รี่ก็คือโดนพี่แย่ง ฟ้องเหรอ
เรียบร้อยเลียแผลบเลย
ฟ้อง
โอ้
เอาจะมากัดโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ
อะไรลูกอะไรครับ
พี่เมอร์ขโมยน้องเหรอ
เมอร์ของน้องหรือเปล่าล่ะ
พี่เมอร์กัดไม่ได้นะครับฟันไม่มีแล้วนั่นน่ะมันไม่ใช่สำหรับหนูนะ
อืม
โอ้ยโอ้ฟ้องโอเคทำไงอ่ะมามีก็ไม่กล้าครับพี่เขาห่วงขนมครับ ยังไงดี อ๋อย่ามา Hi <coughs> พี่ต้นสกลา โอเคนะเนี่ยนั่งท่าไก่ย่างอีกแล้ว no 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 นั่งดีๆลูก โอเค good boy คือเขาบอกว่าโกลเด้นนะห้ามนั่งท่า ห้ามนอนท่าไก่ย่างเนาะเพราะว่าจะทำให้แบบสะโพกของเขาพัง สะโพกของเขาจะแบบ ไม่ดี สองทุ่มสามนาทีแล้ว ฮะ โอ้โห เนี่ยเราก็จะต้องนวดให้เขานะคะทุกคืนก่อนนอน ครูเขาสอนให้นวดหมาด้วยค่ะ ใช่ปะนวดยังไงครับสาธิตให้ดูหน่อยเรา
ง่าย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 
นวด
นวด
นวดสิ
นวดไปเถอะเหมือนนวดแป้งอ่ะ
ไม่ใช่นี่ เขาบอกว่าต้องนวดตรงหลังนี้ขึ้นไปอย่างเงี้ย
นวดหัวนวดหัว
นวดหัวก่อน
นวดหัวนวดห
ดูคนนั้นมองหน้าคนนั้นคืออยากกลับอยากไปนอนเต็มที่ละ
ู เออ นวดหัวนวดหูนวดคอ
อืม
นวดขา จักแล
อืม้
นี่จักแล
จักรแล้เพราะว่าเขาจะขาตึงโอ้คนนั้นก็อยากนวดครับ
้ ตึง ไอ้อยากนวดเหรอครับไอ้อยากนวดเหรอครับไอ้อยากนวดเหรอครับ
อันนวดให้พี่เมอร์หน่อยมา
ได้ครับมามา
มา
เออ
อ่านกระดูกหนู
อ่ะพี่เมื่อมามา มาโอ้ยโอ้ย ว้า
This is what we do every single night นะคะ
ว้า ว ว้า ว
We have to wait until it's 8 p.m. and then we're gonna send the
สบายเหรอครับสบายเหรอครับโอ้โอ้โอ้
dogs to sleep.
โอ้โอ้โอ้
อ๋อกลัวหัวแต่ละคนจะโปกคือหัวเราใช่ไหม โอ้
มัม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 
ดูนะคะ เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
มันมันมากเลย มันมันมากเลยลูก
กำลังกระแทกกระดูกไม่เลิก อ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วจ้ะ
อืม
แล้วก็ เราก็จะแบบเข้าไปหยิบขนม แล้วก็กินอ่ะเดี๋ยวมาปะ
ส่งลูกนอน
อ่ะ
นั่งไปแล้ว
โอ้นั่นเอาไปอีกแล้วบ๊อบบี้
ไปแล้ว
บ๊อบบี้ มีคนขโมย อุ้ย มีคนขโมยทำไงอะ <laughs> ไม่หล่อเลยเอาไปดู ฮะ พี่เบอร์ขโมยกระดูกอีกแล้ว ไป
ไป
ไปนอนนอนไหม
ไปนอน ไปนอนไป
ไป ไป
ไปพี่เมื่อไป
ไปนอนนอนไปนอนนอนครับไป come on
ไปไปกินนมแล้วไปนอนไป
ไปกินนมแล้วก็ไปนอนไป come on
มา
Harry Harry come on come on มาพี่เมอร์มา มาพี่เมอร์เก่งมากครับเก่งโอ้ดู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 โอเคโอเคคือเขากลัวพื้นสีขาวนี้นะเขาก็เลยจะต้องรีบเดิน โอเค มา อันนี้คือห้องพักผ่อนของเด็กๆที่เราจริงๆตั้งใจว่า จะเป็นห้องดูทีวีของเรานะคะ แต่เป็นห้องของเด็กๆไปแล้ว
มา มามามา
เอาพี่เอาให้พี่เมอร์ก่อน
พี่เมอร์ เมอร์ sit เมอร์ sit good boy มาแฮร์รี่ไป
โอเคพี่เมอร์คุณนายครับ นอนนอนนะลูกนะ
น้ำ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  มาแฮร์รี่ไป มีล็อกยัง ยัง ไปไปนอน
ไปส่งเร็ว ไม่อุ้มเหรอครับ
อืม อืม
<laughs> ไม่อุ้มเหรอครับ
ไม่เอา
<laughs>
ให้อุ้มเหรอครับ ให้อุ้มไหม ให้อุ้มไหมมาเฮ้ยดีดีดี
เอ้ยโอ
ไอ้ดีดีด้
ยีชอบไปอุ้มเหรอ โอ้ย
นะ
โอ้ โอ้โหโอ้โห
โอเคโอเค
โอเค โอเค โคตรใหญ่เลย ตัวโคตรใหญ่เลย อ้าวลง 2 ทุ่มแล้วนะ นั่น พี่ลองไม่ได้เปิดแอร์ให้ ไหนรีโมทอยู่ไหนอ่ะ เปิดเลย โอ้ยร้อนแล้วลูกเอ้ย
Sit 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 Harry
Harry up up
มามา
up up Okay good boy sit
Good boy sit Good boy hand
hand
Good boy hand Good boy
อุ้ยมืดละ
อ่ะไปงำ Good boy Good boy Good boy
Good night baby
Good night.
เดี๋ยวก็คงเย็นเองแหละ เปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้วครับ
และนี่ก็คือ
กิจวัตร
กิจวัตรประจำวันกลางคืนของเรา
ก่อนขึ้นนอนเราก็ต้องสะบัดขนตัวเอง
และ
สะบัดขนที่ติด
ติดหน้าด้วยจ้ะ ขนติดหน้าด้วยจ้ะ แล้วก็2 ทุ่มอย่างนี้นะคะ เราก็จะขึ้นห้องแล้วค่ะ แล้วก็จะอาบน้ำ แปรงฟัน ล้างหน้า แล้วก็ ขึ้นเตียงนอน อาจจะดูซีรีส์บ้าง ในบางวันหรืออ่านละพิน พี่หมากก็จะอ่านละพินให้ฟังในบางครั้ง
ใช่ครับอยากฟังผมอ่านอภินให้ฟังไหมครับ มีใครอยากฟัง
<laughs> อ่านแล้วหลับนะคะ อ่านแล้วหลับ
มีใครอยากฟังผมอ่านไหมครับ
<laughs> แล้วก็ นอน 3 ทุ่มก็คือหลับแล้วค่ะ อยากดูห้องพี่คิม เออ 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 <laughs> เดี๋ยวไว้ทำทัวร์ให้ดูอีกทีนะคะ เพราะว่าจริงๆ ยังมีอีกหลายจุดที่ยังไม่ได้แบบ ให้ดู มาปีรีดให้ฟังสิ
ใช่
อุ้ย ลูกคอ
ร้อนเหรอ
น่าจะ
ร้อนเมื่อกี้ขนติดหน้าเหรอ
<laughs> ใช่
ไหนอะ ที่ไปโดนตรงไหนมา
โดนกางเกงด้วยครับ
ไม่เห็นมีเลย
น่าจะต้องส่งคืนไงเนี่ย กลัว ไปติด อยากส่งพี่สองคนเข้านอน โอเคได้ เดี๋ยวให้ส่งขึ้นบันไดแล้วกันเนาะ <coughs> พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นมาออกกำลังกาย นี่ ปิดแอร์ค่ะ แล้วก็ ลองจ๋า เก็บอันนี้เข้าตู้เย็นหน่อยนะ
ผลไม้ครับ
ใช่ค่ะ โอเค โอเค ป่ะ พวกเรา
ลอง
เอ้า พี่เมอร์ ออกมาทำไมลูก
กินได้กินเลย
พี่เมอร์มานอนนอน
เมื่อเอายังไงอ่ะ
เมอร์
เอาไปเมื่อปะเอานี้ไปด้วยมา
ไปนอนนอนไปลูกไป
เมื่อมา
โอ้ย
ส่งอีกรอบแล้วมา
ปะบีไม่ได้บล็อก ไม่ได้ปิดประตูหรอ
เขาอุ้มแฮร์รี่หรือเปล่า
มาพี่เมอร์
เมื่อมา
มาลูกมา เอาอีกรอบนึงเลยเนี่ยมาเร็ว มาเร็ว มาพี่เมอร์มานอนนอนมากินขนมมากินขนมมา มาลูกมา
มาเมื่อมา เมื่อ
มาแล้ว
มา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 
มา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  มาลูกมา คือเขาต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่า เมื่อกี้ยังเดินได้เลย มาแล้วพี่เมอร์
มาไหม
มา ได้ยินเสียงถุงไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ให้กินแล้ววายโดนหลอก
วายหลอกวาย
วายกูไน
วาย
วายโดนหลอก มานอนนอนครับอ้วนแล้วลูกกินเยอะไม่ได้นะ โอเค good night good night โอเค ล็อกค่ะ พี่เมอร์ได้นอนห้องนี้เพราะว่าพี่เมอร์คือไม่ทำร้ายข้าวของค่ะ ไม่กัดนู่นกัดนี่ก็เลยได้นอนนะคะ
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
ไม่ทำอะไรเลย พี่ก็แก่แล้ว
ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย
ไป
ลองครับ เดี๋ยวแวะเอาให้แฮร์รี่หน่อย
จะได้ไม่กัด ที่นอนอีก พี่เมอร์ดุกดิกน่ารักใช่พี่เมอร์แบบแก่มากเลยอะ โอเค พี่มา What time is it in Thailand? It's now 8:15.
อะไรเนี่ยขึ้นไปบนห้องแล้วเหรอ
ใช่ โอ้ ขึ้นบ้านละจ้า มืดมากจ้า ไหนไฟยังไม่เปิด เปิดละ โอเค
เปิดตรงนี้แล้วก็
แล้วก็ good night แล้วนะคะ Good night นะคะ everybody.
Good night ครับ everybody
<laughs>
see you tomorrow นะเพราะว่า
Good night and thank you for today. ขอบคุณนะคะที่มาวันนี้
ขอบคุณครับ